EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูครู สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่ EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูคู่ กับดิฉัน ดร.นิภาพรกุลสมบูรณ์ หรือครูนินะคะ วันนี้นะคะ นิจะมาจุดประกายแนวคิดโรงเรียนเกี่ยวกับแนวทาง SLC ที่จะช่วยสร้างคุณภาพและโอกาสที่เท่าเทียมแก่นักเรียนทุกคนค่ะ ตอนนี้หลายๆคนคงจะหาแนวทางที่อยากจะพัฒนาทั้งโอกาส แล้วก็คุณภาพที่เท่าเทียมให้กับนักเรียนทุกคน แนวทาง School as Learning Community หรือโรงเรียนในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่น่าสนใจค่ะ อาจจะถือได้ว่าเป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย แต่ไม่ใช่เรื่องใหม่ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะคะ เพราะในปัจจุบันแนวคิด SLC ได้ขยายเครือข่ายจากจุดเริ่มต้นที่ประเทศญี่ปุ่น ตอนนี้ส่งต่อแนวคิดไปหลายประเทศค่ะ เช่นที่เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน สิงคโปร์ อินโดนีเซีย เวียดนาม ไทย และเม็กซิโกค่ะ เครือข่ายแนวคิดนี้นะคะ มีการรวมตัวของนักการศึกษาจากหลากหลายชาติค่ะ เป็นเครือข่ายนานาชาติ ภายใต้ที่ชื่อว่า The International Network for School as Learning Community โดยแนวคิด SLC เป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ ปรัชญา และระบบกิจกรรมที่ทำให้เด็ก ครู และผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชน สามารถเรียนรู้จากกันและกันได้ตลอดเวลา และพัฒนาโรงเรียนด้วยค่ะ เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับสิทธิ์ในการเรียนรู้อย่างเท่าเทียม อาจารย์มาซากิซาโตะ อดีตครูใหญ่โรงเรียนประถมฮิโรมิ และโรงเรียนมัธยมกาคุโย เมืองฟูจิ จังหวัดชิซุโอกะ ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง SLC ได้กล่าวไว้ว่าหลักการสำคัญของ SLC คือทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างดีที่สุด ภายใต้ปรัชญา 3 ประการค่ะ ประการที่ 1 Public Philosophy คือปรัชญาว่าด้วยส่วนรวมและความเป็นสาธารณะ ห้องเรียนและโรงเรียนจะต้องเป็นพื้นที่ที่เป็นการเรียนรู้ของทุกคน โดยไม่มีใครเป็นเจ้าของเพียงฝ่ายเดียวค่ะ ประการที่ 2 Democracy Philosophy ปรัชญาว่าด้วยประชาธิปไตย คือการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นด้วยความเคารพ รับฟัง และฟังเสียงของทุกคน ไม่ทอดทิ้งใครให้อยู่เพียงลำพังในห้องเรียน และประการที่ 3 Excellence Philosophy ปรัชญาว่าด้วยความเป็นเลิศ เพราะเชื่อว่าเด็กทุกคนมีความแตกต่างกัน ดังนั้นพวกเขามีสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาศักยภาพไปสู่ความเป็นเลิศตามแนวทางของตนเองค่ะ การจัดการเรียนการสอนตามแนวคิดนี้จะต้องดำเนินไปอย่างเป็นระบบนะคะ เริ่มจากการมีการทำแผนการจัดการเรียนรู้ Model Teacher จะนำไปสอนในห้องเรียนจริงค่ะ แล้วก็จะเปิดห้องเรียนให้กับเพื่อนครูผู้อำนวยการเข้ามาสังเกตการณ์ในระหว่างที่สังเกตจะเน้นการสังเกตไปที่การเรียนรู้ของเด็ก อาจจะบันทึกภาพหรือวิดีโอไว้ด้วย หลังจากนั้นนะคะ ครูผู้สอนและกลุ่มผู้ที่เข้าร่วมสังเกตการณ์ก็จะมาพูดคุยเพื่อจะสะท้อนวิธีการเรียนรู้ของเด็ก สื่อต่างๆที่เด็กใช้ว่าเด็กเรียนรู้อย่างไร ครูจัดการเรียนการสอนตอบสนองความต้องการของเด็กไหม คุณครูแต่ละท่านที่ได้ร่วมสังเกตนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติเลย ที่จะต้องแสดงความขอบคุณ Model Teacher ก็คือจะต้องให้ข้อเสนอแนะค่ะ อาจจะโชว์รูปหรือคลิปวิดีโอต่างๆ ประกอบไปด้วยเพื่อความเข้าใจนะคะ ซึ่งจะต้องให้ความสำคัญกับการดูแลเด็กอย่างทั่วถึง ไม่ละเลยนักเรียนคนใดเลย แล้วก็เน้นการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนของเด็กๆนะคะ ประเด็นที่สะท้อนกันจะต้องเป็นประเด็นที่สำคัญและช่วยให้ Model Teacher ได้เรียนรู้ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กๆในครั้งต่อไปค่ะ โดยสรุปนะคะ แนวทางของ SLC หรือ School as Learning Community จะยึดถือปรัชญา 3 ประการก็คือ Public Philosophy Democracy Philosophy Excellence Philosophy คือปรัชญาว่าด้วยส่วนรวมและความเป็นสาธารณะ ปรัชญาว่าด้วยประชาธิปไตย และปรัชญาว่าด้วยความเป็นเลิศค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะก็เป็นแนวทางที่สากลได้ค้นพบในการพัฒนาโอกาสและความเท่าเทียม รวมทั้งเรื่องคุณภาพของการเรียนรู้แก่นักเรียนทุกคนนะคะ เป็นเรื่องที่เราน่าจะลองนำมาใช้ในโรงเรียนไทย อาจจะไม่ต้องไปทดลองในเรื่องใหม่ๆ เพราะว่ามีหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คราวหน้านี้จะมาเล่าให้ฟังว่ามีโรงเรียนในเมืองไทยดำเนินการตามแนวทางนี้ เชื่อถือปรัชญา มีวิสัยทัศน์ แล้วก็มีระบบกิจกรรม ซึ่งสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นแล้วค่ะ ที่น่าตื่นเต้นมากนะคะ ก็คือในปีนี้ International Conference of SLC ครั้งที่ 8 ภายใต้หัวข้อสร้างความหวังสู่อนาคต ด้วยกระบวนการสืบสอบอย่างร่วมมือรวมพลัง จะมีการซูมออนไลน์ แล้วก็ดูได้ฟรีนะคะ ครูไทยและนักการศึกษา คุณครูใหญ่ทุกท่านสามารถสมัครเข้าร่วมติดตามชม conference นี้ได้ไม่มีค่าใช้จ่าย สดตรงจากญี่ปุ่น ในวันที่ 5 ถึง 7 มีนาคม รายละเอียดนะคะ ติดตามได้ที่ www.educathai.com หรือ Facebook EDUCA จะได้ทราบข่าวสารแล้วก็กิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับเรื่อง SLC นี้ต่อไป แล้วกลับมาพบกับครูนิได้ใหม่ใน EDUCA Cafe ตอนต่อไป เรายังจะคุยกันต่อเรื่อง SLC ค่ะ สวัสดีค่ะ